สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆหยิบไมครอแบบจัดเต็ม 1 คู่นะครับวันนี้มองไปที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับตี 2ตรงนะเรอัลโซเซดาดครับจะพบกับราชาชุดขาวแชมป์เก่าเรอัลมาดริดนะครับโซเซดาดเนี่ยเปิดซีซั่นไปแล้วนะเกมแรกเสมอกับบายาโดลิดมา1-1 ส่วนนี่คือนัดแรกของเรอัลมาดริดนะครับก็ไปดู head to head กันหน่อยนะ5เกมล่าสุดไม่น่าเชื่อนะมาดริดชนะ 2 และเป็นโซเซดาดชนะไป 3 นะครับ head to head มาดริดเป็นรองด้วยซ้ำไปนะอ้าวมาดูตัวเล่นกันหน่อยนะครับแล้วโซเซดาดวันนี้ใช้ดิโก้ยอเรนเต้ครับมิเกลมาริโนและอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับส่วนมาดริดของซีดานครับซิโกรามอสโทนี่โครสคาริมเบนเซม่าพวกนี้พร้อมทั้งหมดนะครับคู่นี้มาดริดบุกไปแค่ชนะแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอนี่พังทั้งแถบซึ่งนำดูแล้วมาดริดของซีดานดูดีกว่านะไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นระบบการเล่นตอนนี้เข้าที่เหลือเกินนะครับต่างกับโซเซดาดที่แม้จะเล่นในบ้านแต่ไม่ใช่ฟอร์มที่ดีเหมือนสมัยก่อนแล้วนะที่อาโนเอตาเพราะนั้นวันนี้ดูแล้วมาดริดน่าจะบุกเก็บ3แต้มได้พร้อมถึงรอยยิ้มของแฟนๆด้วยนะประตูเดียวก็เพียงพอมองไปที่ราชาชุดขาวเรอัลมาดริดครับอันนี้คือจะนำความเป้าแบบเน้นๆลาลิกาสเปนนะครับเรอัลมาดริดฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแลนหน้าจอแอบไปได้เลยนะวันนี้จะนำความเป้าลาแล้วสวัสดีครับ